วิ <laughs> มันมาอีกแล้วอ่ะ ผมจะใส่ถุงมือรีวิวนะวันนี้ มันเหลือเยอะจังวะ มันดูแปลกๆวะ เดี๋ยวขอเล่าก่อน <laughs> เออ ต้องแบบนี้ดิ ไปดูครับ วันนี้อยู่กับผมพัดจากเพจ Gaming Gear Thailand นะครับ ก็ตามหัวคลิปเลยวันนี้ ผมอยู่กับ RTX สามศูนย์หกศูนย์ Ti จากค่าย Colorful เป็น iGame นั่นเองก็คือ ตอนนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าการ์ดจอหายากใช่ไหมครับทุกคน แต่ว่าเท่าที่ผมไปดูอ่ะ ของ Colorful เองยังพอมีของนะครับ ใครที่กำลังตัดสินใจจะซื้อก็ดูรีวิวผมเสร็จถูกใจก็ไปจัดได้เลยนะ หน้าตาประมาณนี้นะครับ วันนี้ผมได้เจ้าตัวชื่อรุ่นว่า Advanced มาก็คือเป็นรุ่นกลางแล้วกันของ Colorful จะมี Ultra Advanced แล้วก็จะเป็นตัว Vulcan ที่มีจอนะครับ ก็จะมีหลักๆประมาณสามซีรีส์วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูเจ้าตัว Advanced กัน โอเค ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ ตอนนี้ หน้าตาก็จะเป็นออกสีแดงๆ ใช่ไหมเงินเงินแดงๆ แล้วก็จะมี เอ่อออปชันเหมือนทุกๆของสามศูนย์หกศูนย์ทุกๆแบรนด์แล้วก็จะมี Ray Tracing นะครับ ดี แอล เอส เอส Ambient ประมาณนี้เนาะแล้วก็ มาพร้อมกับสามพัดลมตัวนี้เป็นตัวยาวหนึ่งแต่ว่าใครที่บอกว่าไม่อยากได้เหมือน เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ ที่ค่อนข้างหนา อยากได้แบบดูกลางๆ ที่จะไม่เป็นภาระของเมนบอร์ดมากเกินไป มันจะผมจะรู้สึกว่ามันแคบลงนะ เดี๋ยวจะไปดูของจริงพร้อมๆกันเนาะโอเค ไป โอเค แกะออกมาปุ๊บกล่องชั้นที่สองนะครับ ก็จะมีกล่องรองนะครับ บางบางแบรนด์ก็จะแต่ส่วนใหญ่ก็จะคงมีหมดแล้วแหละเนาะก็ของ Colorful ก็จะ มาเป็นแบบดำล้วนนะครับ ไม่มีอะไรสกรีนเลยนะเห็นไหมก็คือเอาไว้แบบหลักๆ ก็คือเอาไว้ปกป้องตัวการ์ดจอเราแหละ กว่ามันจะมาจากโรงงานเนาะมาถึงเราโอเค ก็จัดไปเลยครับ ตรงนี้ แป๊บหนึ่งนะ ดูก่อนเดี๋ยวผิดทาง โอเค นะครับทุกคนแกะออกมาตามสไตล์ใครเคยดู สามศูนย์เจ็ดศูนย์ สามศูนย์แปดศูนย์ ที่ผมรีวิวไปนะครับ ก็จะมีเป็นเหมือนบุกำมะหยี่หนึ่งชั้นก่อนอ่าเป็น guide warranty ตรงนี้ขึ้นมาให้นะครับ ในนี้ก็จะบอกทั้งหมดเลยว่า เออแบบ มีอะไรให้บ้างเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปแกะพร้อมๆกันนะหุย <laughs> มันมาอีกแล้วอ่ะ ถุงมือนะครับ แล้วก็จะเป็นคู่มือการใช้งาน ผมไม่รอช้าเอาจริงๆนะ ผมชอบใส่ถุงมือด้วย จัดเลย โอเคมานะครับหนึ่งส่วนผ่านไป เปิดขึ้นมานี่คือการ์ดจอที่ เรา จะ ไปดูกันวันนี้นะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นผมแวะไปตรงจุดอื่นก่อนเลย ก็จะมีของแถมนะครับ จะเป็นตัวไขควงเห็นไหมมา โคตรสวยอะนะครับ มีสกรีนคำว่า iGame มาให้ด้วย รวมถึงกับหัวน็อตที่ให้มา สองหัว สามารถขันการ์ดจอติดตั้งได้เลย แล้วก็ ใครที่ อยากจะไปขันพวกน็อตที่ใช้ยึดจุดอื่นๆ พวก เอ็ม ทู หรืออะไรผมคิดว่า น่าจะใช้ได้นะตรงนี้ โอเคนะครับสำหรับ ไขควงแล้วก็ หัวไขควงที่แถมมาให้ ส่วนต่อไปตัวการ์ดจอผมเอาออกมาเลย <coughs> ฮึบ ผมฝากไว้ก่อนแล้วกันอันนี้ หมดแล้วนะ โอเคนะครับ นี่คือตัวการ์ดจอเจ้าตัว อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ Ti Advanced Series นะครับ โอ้ ไงทุกคน โคตรสวยเนี่ยที่ผมบอกคือเดี๋ยวนี้เขาจะทำเป็น backplate ข้างบนแล้ว แต่ก่อนจะเป็นตัวแบบแผ่นเขียวๆใช่ไหมแบบซีรีส์เก่าๆหนึ่งศูนย์อะไรเงี้ย ตอนนี้จะเป็น backplate หมดแล้วก็คือมันสกปรกแล้วก็เช็ด สกปรกแล้วก็เช็ด อันนี้คือสะดวกสบายมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับ จากสเปคมาพร้อมกับ แปดกิกก็คือ Memory แปดกิกเป็นของตัวชิปเป็นของ Samsung นั่นเองนะครับ ตรงกลางอย่างที่ผมบอกนะครับ เดี๋ยวตอนเสียบไฟอ่ะมันจะมีแสงสีแดงตรงนี้นะ ส่วนข้างๆ สกรีนมาเลยครับ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ แล้วตรงนี้จะเป็นจอ สาม ตอนนะครับ สามพัดลม ตัวนี้ผมบอกเลยว่าเย็นมาก ผมเดี๋ยวไปดูผล test กัน แต่ว่าเท่าที่ผมลองเล่นอ่ะ อุณหภูมิจะอยู่ที่ ห้าสิบห้า หกสิบ ไม่เกินนี้ ตอนแบบมัน peak นะเออโคตรเย็นนะครับ โอเคนะครับ heat pipe ผมเห็นประมาณ สี่ เส้นนะครับ ที่ที่อยู่ข้างในใช้ แปด pin สองหัวเท่านั้นนะรุ่นนี้ โอเคสำหรับการรีวิวประมาณนี้ ใครที่อยากดู performance มาแล้วว่ามันใช้งานได้ขนาดไหนอะเออแบบ เป็นระดับ โฟร์ เค ไหม สอง เค ไหม แต่ว่า สามศูนย์หกศูนย์ Ti อ่ะ ผมแนะนำให้ใช้เป็น เกมทุกวันนี้มันก็ค่อนข้างโหดเนาะเป็น Full เอช ดี แล้วกัน แล้วก็ปรับสุด เดี๋ยวจะพาทุกคนไปลอง test ว่า ไอ้ตัวเนี้ยปรับสุด เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ Full เอช ดี แล้วกัน ผมจะเน้นเป็น Full เอช ดี นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นเหมือนซีรีส์สามพันก็จริง แต่ว่ามันเป็นน้องเล็กสุดเนาะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพยายาม test ที่มันแบบใกล้เคียงกับ range คนที่ใช้งานจริงๆแล้วกันว่า ไหวหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมๆกันว่า test เป็นยังไงบ้าง ไปไปดูครับ
โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับ ผมก็ได้พาทุกคนเข้ามาลอง test สักสองเกมละกันก็คือเกมแรกที่ผมเลือกก็คือผมเพิ่งเอาตรงๆก็คือเพิ่งไปกดรับมาเลยนะ มันชื่อว่า Ultimate Epic Battle Simulator ก็คือเป็นเหมือนเกมจำลองแบบสงครามกัน เอาจัดทัพแต่ละฝั่งอ่ะ เออมามามาเจอกันก็คือบางเพจอ่ะมันบอกว่าเป็นเกมที่แบบเอาไว้ระเบิดคอมเลยนะ เอาไว้แบบทดสอบ performance ว่าจริงๆแล้วคอมเราตอนนี้อยู่ในระดับไหน ก็เดี๋ยวให้ดู setting ก่อนนะครับ จริงๆ setting ตอนเนี้ยมันอาจจะมองทับนิดนึงเนาะแต่ทั้งทุกๆอย่าง texture post effect ต่างๆ shadow ผมตั้งเป็น ultra ก็คือสุดหมดเลยนะ เห็นไหม ผมปรับสุดหมดเลยนะ ก็คือเดี๋ยวจะลองแบบมันคอมเผื่อคอมผมแม่งระเบิดจริงๆ ก็จะได้รู้ไว้ว่าเกมทุกวันนี้แม่งโหดไป ยังไง พวกลูกกระจอกนี้เรียบร้อยหมด นี่ แต่ว่าสิ่งที่พอผมเริ่มเห็นก็คือพอเราเข้าเกมมา ตัวการ์ดจอผมทำงานแค่อยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะตอนเนี้ย ไหวนะเหลือๆ แปดสิบเก้าสิบ เฟรม โอเคนะครับสำหรับเกม Ultimate Epic Battle Simulator ที่เป็นจำลองการใช้งานก็ประมาณนี้ มาครับทุกคนตอนนี้อยู่ในเกมที่กำลังเป็นกระแสของคนไทยแบบคนไทยเล่นโคตรเยอะนะ ตอนนี้ก็คือ Star Wars Battlefront สอง นะครับ นี่คือ setting ของผมนะครับ Full เอช ดี อ่า ปรับ low หมดก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวค่อย Ultra ทั้งหมดลองดู พร้อมแล้วครับ มาพร้อมกับ map น้ำแข็ง โห frame rate เกือบ สองร้อย เฟรมตอนนี้ ร้อยแปดสิบ ร้อยเจ็ดสิบ การ์ดจอทำงานอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิ่งออกมาแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เหลือประมาณ ร้อยสี่สิบ เฟรมนะครับ ก็แรงนะ อุณหภูมิขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ องศา หมุนตัวไปหนึ่งที โอ้ ผมขอยิงก่อนตาหนึ่งแล้วกัน อยู่ไหนวะ นะครับ
ผมขอยิงก่อนตาหนึ่งแล้วกัน
เดี๋ยวผมจะลองปรับภาพให้เป็น Ultra ทั้งหมดเลย มาครับ ยัง ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบ เฟรมอยู่นะ ทำไมอ่ะ มันได้เท่าเดิมเลยเนี่ย เอา ร้อยยี่สิบ เฟรมแล้วออกมาข้างนอกเหลือ ร้อยสิบ เฟรมนะครับ ไปต่อครับ จริงๆ ไม่ได้ต่างกันเลยนะ ผมว่าใครที่ใช้แบบจัดตัวนี้ไปอ่ะ ผมว่าเปิด Ultra ได้เลย frame drop ไปแค่ประมาณ สิบ เฟรมอ่ะ เออ แต่ได้ภาพที่แบบโคตรสวยขึ้นมา เฮ้ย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 หลบก่อน หลบก่อน ขึ้นเขาเลยผมอ่ะ อากินะ นี่ สอยหัว <laughs> เก้าสิบ เฟรม การ์ดจอจะทำงานเพิ่มอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน temp พอๆกับเดิมนะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสาม ส่วน frame rate drop ไปประมาณ สิบ เฟรมเท่านั้นเอง คุ้มมากๆครับ กับที่ได้ภาพสวยๆขึ้นมา เห็นไหม พวกตัวละครต่างๆ ผมรู้สึกเลยว่าสวยกว่ากันเยอะ คมกว่ากันค่อนข้างเยอะนะครับ
โอเคครับเพื่อนๆเป็นไงกันบ้างครับกับผล test จริงๆใช้คำว่าผมเลือกเกมที่ หนึ่งคือเป็นที่นิยมละกันอย่าง Star Wars Battlefront นะครับสองคือมันเป็นเกมใหม่เว้ยเกมแรกอะที่เป็นซิมใช่ไหมก็คือ ผมจะพยายามอยากให้ทุกคนดูว่า performance เต็มที่มันได้ขนาดไหน เพราะว่าไอ้เกมแรกอ่ะเขาบอกว่ามันเป็นเกมแบบระเบิดคอมเว้ยทุกคนก็คือ ผมก็เลยลองจับมา test กับ สามศูนย์หกศูนย์ Ti ตัวนี้เนาะ นะครับ ใครที่กำลังตัดสินใจซื้ออยู่นะครับ ลองดูนะครับ บนช็อป Shopee ผมเห็นร้านเขาขายอยู่บน Shopee เนาะดูดีๆนะครับ ถ้าไม่รีบอ่ะพยายามอย่าซื้อราคา resale แล้วกัน เพราะว่าผมเห็นแล้วแบบโหดหลายมาก แต่ถ้าใครไม่ติดปัญหาว่าเอ้ยมีตังค์ต้องการรีบใช้หรืออะไรก็แล้วแต่จัดได้เลยก็สำหรับ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ จาก Colorful รุ่น Advanced นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบพวกเรานะครับ อยากให้พวกเราทำรีวิวอีก คอมเมนต์ข้างล่างได้เลย แล้วก็ฝากเพื่อนๆ กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจพวกเราเนาะแล้วก็ติดตามพวกเรานะครับ เราจะมีการลงคลิปทุกวันจันทร์ ทุกวันพุธ แล้วก็วันศุกร์นะครับสามเวลา ใครที่อยากดูการรีวิวแบบสินค้า ไอ ที สินค้าเล่นเกมอะไรเงี้ย ก็ติดตามกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมและช่อง Gaming Gear Thailand ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ